ว่าไง มันนี่ไทยติดปีก จะได้ดูต้นเนื่องกัน สองเซนครึ่ง สี่สิบห่วง งาทุกช่อง สีดำ ทำให้ลูกค้ายู่สุพรรณบุรี
ลูกค้ามานั่งเฝ้าแล้ว
<laughs>
หนึ่งวันยังไม่เสร็จ
นี่ติดปีกบนครับ เรียกปีกบน สองเมตร รวมกันก็เป็นสองเมตรเจ็ดสิบ ความสูง ให้ลูกค้าไปเบิ่งตัวอย่างไปเฮ็ดเอาเอง อยากได้ความสูงก็ ไปทำมาเองได้
ไม่ต้องได้เสีย
ไม่ต้องสั่ง
ลดต้นทุนไปอีกหน่อย
ไม่ต้องสั่งไอ้ตัวที่สูงกัน เมตรยี่สิบเมตรห้าสิบไม่ต้องสั่งตัวใหญ่ตัวสูงหรอก ตัวแค่นี้ก็ไปติด อีกบนเอา วิ่งหลังเอา
สูงแค่ไหนก็งาเท่ากัน
อืมสูงเท่าไหร่ก็งาเท่ากันแหละแต่มันต้นทุนมันสูงที่อันนี้ นั่นก็แพง เขาว่าแพงตัวนี้ก็แพงนะครับ โค้งละ โค้งละร้อยยี่สิบบาทนะครับ พร้อมติดตะกั่วสองแถบ ติดตีนที่สองแถบ แล้วก็ปีกบนด้วยสองเซนครึ่ง มันจะแพง
แพงเลยปีกมันก็ต้องสอง
ราคา ราคามันก็จะสูงหน่อยหนึ่ง คุ้ม ทำอยู่สี่วันแล้วนะครับ ไม่ใช่ทำสองวัน <laughs> สี่วันยังไม่เสร็จเลย <laughs> ทำสี่วันยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เราเน้นคุณภาพ
<laughs> ทำไปเรื่อยๆอ่ะ ทำเน้นเอาคุณภาพ
เราต้องให้ดี
ลูกค้าคนไหนสนใจก็สั่งได้ แต่ว่าต้องมาเองนะ เพราะว่าติดตะกั่วมันน้ำหนักมันเยอะค่าขนส่งมันจะแพงหน่อยหนึ่ง <laughs> มันเยอะไง ถึงหลังด้วย ถึงปีก ถึงบนด้วย น้ำหนักจะเยอะ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกไง ให้ลูกค้าทำไปเอง แต่ดูได้ ไปดูเอา
ไม่หวงวิชาหรอก
ไม่ห่วงหรอกวิชาไปห่วงทำไม ลูกค้าก็อยากได้ของถูก <laughs> อยากทำเขาเอง งาใหญ่นะครับ งาไม่เล็กเหมือนงาของตลาดนะครับ ดูงาเอา งาเบ้อเร่อเลย งา
ปลาอะไรก็เข้าหมด
งามันจะเป็นงาถักนะครับ งาผนึก ถักเอาจะไม่ร้อยเป็นของตลาด ตลาดเขาจะร้อยร้อยร้อยแล้วก็ดึง อีนี่งาเย็บ เย็บวนครับ ถักเอา เย็บวน นี่ที่เป็นตะกั่ว ตะกั่วสองแถบ ติดตะกั่วสองแถบ ปลาจะลอดใต้นี้ไม่ได้ เพราะว่ามันปลาตัวเล็กอ่ะ ขยงปลาหลดปลาอะไรอ่ะ ก็จะเข้าอย่างเดียวเขาเนี่ย